สังคมไทยคุ้นเคยกับถ่านไม้มานาน ในชีวิตประจำวันถ่านคือเชื้อเพลิงจำเป็นที่แม่บ้านใช้หุงหาอาหาร ปัจจุบันแม้ก๊าซหุงต้มจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่จากการสำรวจพบว่าคนไทยกว่า 60% ยังใช้ถ่านอยู่ ในแง่ของพลังงานถ่านเป็นเชื้อเพลิงที่ให้ปริมาณความร้อนสูง น้ำหนักเบา ขนย้ายสะดวก ที่สำคัญเมื่อมีการเผาไหม้จะมีควันน้อย ไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อเราสามารถมีวิธีการหรือเครื่องมือในการเผาถ่านที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเตาเผาถ่าน 200 ลิตรนี้ ซึ่งมีข้อดีสำคัญหลายอย่าง ตั้งแต่การใช้ปริมาณเชื้อเพลิงในการเผาน้อย สามารถเผาไม้ขนาดเล็กได้ ลดการตัดไม้ขนาดใหญ่ ลงทุนน้อย และได้ถ่านคุณภาพสูง ดีต่อสุขภาพ เพราะมีปริมาณน้ำมันดินหรือสารก่อมะเร็งน้อย ถ่านจึงเป็นพลังงานทางเลือกที่ควรได้รับการสนับสนุน ถ่านไม่ได้เป็นแค่พลังงานเชื้อเพลิงในครัวเรือนเท่านั้น แต่มีประโยชน์อีกหลายอย่าง ในภาคการเกษตร ถ่านยังใช้ผสมเป็นอาหารสัตว์ และใช้ปรับสภาพดิน ในภาคอุตสาหกรรม สามารถใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้น ในการทำเครื่องสำอาง ยาสีฟัน ทำดินปืน พลุ ดอกไม้ไฟ ไส้เครื่องกรองน้ำ หรือแม้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และในขณะนี้ ถ่านยังสามารถขยายเป็นธุรกิจต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่ปราจีนบุรี คุณกิตติ เจ้าของผลิตภัณฑ์ถ่านบันตัน ที่ได้ความคิดเรื่องถ่านไม้ไผ่เพื่อสุขภาพจากญี่ปุ่น ก็หันมาพัฒนาเทคนิคการเผาถ่านแบบของตนเองขึ้น สามารถเผาไม้ไผ่คุณภาพสูงมากได้
เอามาเพื่อให้ผู้บริโภคได้ใช้ในแง่ของเพื่อสุขภาพจริง ที่ว่า1,000 องศาคือต้องอย่างนี้เลย ถ่านไม้ไผ่เนี่ยเนาะ ถ้าพูดตามบ้านเราต้องพูดได้แค่ว่าตาม ภูมิปัญญาเดิมจริงๆของถ่านก็คือดูดกลิ่นดูดความชื้นคนแก่คนโบราณเราก็ใช้คำว่าถ่านดูดกลิ่นดูดความชื้น แต่ถ้าจะพูดเลยจากนี้ไปเนี่ย บ้านเราไม่มีงานวิจัยไม่มีการศึกษาตัวนี้ผมก็จะอ้างอิงเอาว่าในญี่ปุ่นมีงานวิจัยมีงานศึกษามีข้อมูลมีเอกสารยืนยันได้ว่าถ่านไม้ไผ่ที่เผาด้วยอุณหภูมิมากกว่า1,000 องศา จะสามารถปล่อยประจุลบ ออกมาจาก ตัวเองได้จากถ่านเขาเองได้ ประจุลบตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการ ทำให้ปรับสมดุลของอนุมูลอิสระอย่างเป็นต้นว่าเขามีการพิสูจน์ว่าในร่างกายเราในเม็ดเลือดเนี่ยจะมีประจุบวกประจุลบ เป็นจับเป็นคู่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 ไป แต่ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนเมืองหรืออยู่ในเมืองที่มี มลภาวะ ย่ำแย่มีคลื่นแม่เหล็กคลื่นไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดเนี่ยอย่างในประเทศญี่ปุ่นเมืองอุตสาหกรรมจะเป็นปัญหา เม็ดเลือดที่มีประจุบวกประจุลบอยู่ ตามที่ว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหาเป็นอนุมูลอิสระเกิดเป็นประจุบวกบวกบวกแล้วก็มีบวกลบ มันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ เขาก็ใช้ถ่านไม้ไผ่ตัวนี้มาช่วยบำบัดช่วยปรับสมดุล โดย negative ion หรือประจุลบที่ว่าก็ทำให้อนุมูลอิสระตรงนั้นหมดไปก็กลายเป็นเลือดทำให้ร่างกายแจ่มใสเลือดลมไหลดี
ด้วยคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ที่มีผลดีต่อสุขภาพ ปัจจุบันคุณกิตติจึงพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจากถ่านไม้ไผ่อีกหลากหลายกว่า 15 ชนิด ตั้งแต่ของตกแต่งประดับบ้าน ถุงดูดกลิ่น หมอนถ่าน เครื่องสำอาง เช่น โลชั่น สบู่ ยาสระผม ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในตลาดต่างประเทศและในเมืองไทย
ถ้ามองดูว่าลักษณะคำว่ามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คำว่าสปาคนก็ชอบแล้วว่าสมุนไพรหรือสิ่งที่ ไร้ปลอดสารหรือเพื่อสุขภาพ คนระดับกลางขึ้นไปเนี่ยซึ่งเป็นคนหมู่มากคนผู้มีกำลังที่จะบริโภคเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าไปได้สำหรับตลาดบ้านเราน่าจะดีขึ้นแล้วก็ทราบว่า กรรมาธิการเองก็กำลังพิจารณาเรื่องการที่จะอนุญาตให้ส่งถ่านไม้ไผ่ออก โดยเริ่มมีการเขียนแนวมาว่าจะมีข้อกำหนดยังไงเพื่อจะให้ส่งถ่านไม้ไผ่ออกถ้าถ่านไม้ไผ่ส่งออกได้แน่นอนตลาดญี่ปุ่นนี่ถ้าได้เกรดอย่างนี้นะเขาแบมือรับอยู่แล้วเท่าไหร่ก็ไม่พอ
นอกจากนี้ คุณกิตติยังร่วมกับกลุ่มแม่บ้านในชุมชนใกล้เคียง ให้เป็นผู้แปรรูปถ่านไม้ไผ่จากโรงงานของคุณกิตติเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆ
พอแปรรูปเป็นรูปร่างของผลิตภัณฑ์ก็จะให้กลุ่มแม่บ้านเป็นผู้ทำรูปแบบ ตามที่เราออกแบบไป ก็กระจายงานไปทำ ก็กลายเป็นว่าทางอำเภอเขาบอกก็ดีช่วยให้ชาวบ้านมีงานทำมีรายได้ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปก็โอเคก็ถือว่า ร่วมมือกันไป
ท่ามกลางกระแสความตื่นตัวเรื่องสุขภาพ ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์ปลอดสารเคมี จะเห็นว่าแนวโน้มและความเป็นไปได้ในทางการตลาดของผลิตภัณฑ์จากถ่านรวมถึงผลพลอยได้ อย่างน้ำส้มควันไม้และน้ำมันดินนั้น มีความเป็นไปได้สูงมาก หากมีการศึกษาค้นคว้ามากขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆ อาจทำให้เราค้นพบองค์ความรู้ ประโยชน์ที่น่าทึ่งของถ่าน และผลผลิตต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการเผาอีกมากมาย ที่สำคัญถ่านเป็นพลังงานทางเลือกที่จะตอบโจทย์ปัญหาวิกฤตพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับถ่าน ควรคำนึงถึงการจัดการที่ดี เพื่อรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมด้วย
พูดคำว่าถ่านก็หมายความว่าต้นไม้นี่ต้องถูกตัดนะถึงจะเห็นถ่านเพราะฉะนั้น ทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มีถ่านใช้ด้วยแล้วก็ต้องมีป่าเขียวชอุ่มอยู่ด้วย ควบคู่กันไป
พร้อมและศักยภาพของประเทศไทยในด้านพลังงานชีวมวล พลังงานชีวมวลจึงเป็นทางออกที่เหมาะสมสำหรับการจัดการพลังงานในอนาคต เมื่อทบทวนมองภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้ว จะเห็นว่าการจัดการป่าและการจัดการการใช้ไม้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นเรื่องสำคัญ เร่งด่วนที่สังคมไทยต้องมาร่วมกันคิด ช่วยกันสร้าง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของทุกคน